เฮ้ยพัดเดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอพี่โจ๊ก
เออพี่ว่าพี่จะขายมอเตอร์ไซค์คันนี้ให้พัดอ่ะ
ฉันไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพัด เออพี่ขายพัดเลย แปดพัน บาทพัดช่วยพี่ซื้อหน่อยนะเออพอดีว่าพี่ซื้อรถคันใหม่มาคันนี้ก็จอดไว้ที่บ้านเฉยๆไม่ได้ใช้เลยแล้วอีกอย่างอะนะรถเก่าขนาดเนี้ยพี่ขับไปไหนก็อายคนอื่นเขา นะนะพัดพัดช่วยพี่ซื้อหน่อยนะ
อืมอืมงั้นก็ได้ ฉันช่วยพี่ซื้อก็ได้ พอดีเลยอ่ะ ฉันว่าจะซื้อมาให้พี่ซินไว้ขับไปสวนซะหน่อย อ่ะ นี่เงินแปดพัน พี่ลองนับดูนะว่ามันครบหรือเปล่า
โอ้ยไม่ต้องน้ำหรอกรถเก่าขนาดนี้ขายออกพี่ก็ดีใจแล้วล่ะ
งั้นจะขับกลับเลยนะ
โอเคค่ะ
โจ๊กไหนวะมอเตอร์ไซค์ที่มึงบอกว่าจะขายอ่ะ
เออพอดีกูขายไปแล้วอ่ะเพื่อน
ฮะขายไปแล้ว
ฉันกลับก่อนนะ
โอเคค่ะ
นี่พัดเดี๋ยวนี้ตกอับถึงขั้นต้องซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองมาใช้เลยเหรอ
อ๋อ ฉันกะว่าจะซื้อให้พี่ซีไว้ขับไปสวนซะหน่อยอ่ะ มันก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่เลยนะ ฉันไปก่อนล่ะ
เฮ้ยนิว มึงพูดจาแบบนี้ได้ไงวะมึงรู้ไหมกว่ากูจะขายมอเตอร์ไซค์คันนี้ให้พัดได้มันยากแค่ไหน ทางที่ดีนะมึงอะหุบปากไปเลยดีกว่า
โจ๊กกูก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นกูแค่จะบอกว่าถ้ามึงขายกูนะเว้ยกูให้มึงหมื่นนึงเลยอะ
ฮะจริงเหรอวะ นี่มึงเอาชัวร์ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามึงเอาชัวร์กูจะไปเอาคืนมาให้มึงเดี๋ยวนี้เลย
จริงสิวะเนี่ยกูตั้งใจว่ากูจะเอารถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนอะ
เออได้เพื่อนงั้นมึงรอกูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูไปเอามอเตอร์ไซค์มาให้มึงก่อน
ได้ได้ได้
พัดพัดพัดเดี๋ยวก่อนสิ
ว่าไงพี่โจ๊ก
เออคือว่าเมื่อกี้พี่บอกราคาผิดไปอ่ะจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้พี่กะจะขายหมื่นหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าพัดจะเอาอ่ะต้องเพิ่มให้พี่อีกสองพันนะ
เอาพี่โจ๊ก ทำไมพี่พูดจากลับไปกลับมาแบบเนี้ย เงินฉันก็จ่ายไปแล้ว มอไซค์ก็ขับมาแล้วด้วย แล้วจู่ๆพี่มาเรียกเก็บเงินเพิ่มแบบเนี้ย มันไม่น่าเก็บไปหน่อยเหรอ
คนอื่นเขายังให้พี่ได้เลยอ่ะทำไมพัดถึงจะให้พี่ไม่ได้อ่ะมันก็แค่สองพันปะ อ๋อนี่พัดเห็นว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันก็เลยคิดจะเอาเปรียบกันเงี้ยเหรอ
นี่พี่โจ๊ก ก่อนที่ฉันจะซื้อเนี่ย เราก็ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรอ แล้วจู่ๆพี่มาเรียกเก็บเงินเพิ่มแบบนี้ได้ยังไง ช่างมันเถอะ รถคันนี้ฉันไม่เอาละ เก่าก็เก่า แถมมีใครจมน้ำมาด้วย เอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
เอาไป
โจ๊ก เมื่อกี้กูได้ยินพัดเขาบอกว่ารถคันนี้เคยจมน้ำมาเหรอวะงั้นกูไม่เอาแล้วนะเว้ย
เฮ้ยนิวมึงอย่าไปฟังพัดมันนะเว้ยมันพูดมั่ว
นี่พี่โจ๊ก พวกเราเป็นคนบ้านเดียวกันทั้งนั้นอ่ะ อย่าเอาเปรียบกันนักเลย
เออโจ๊กงั้นกูไม่เอาเลยนะ
เฮ้ยนิว เออไม่เอาก็ไม่เอาสิวะกูไปขายให้พัดก็ได้เว้ย
เป็นไรอะพัดทำหน้าอย่างกับไปทะเลาะกับใครมาอย่างนั้นแหละ
ก็เมื่อกี้ตอนขากลับอะดิฉันเจอพี่โจ๊กแล้วเขาก็เซาซีฉันซื้อมอไซค์อยู่นั่นแหละฉันก็เห็นว่าพี่เดินไปสวนทุกวันฉันกลัวพี่จะเหนื่อย ฉันก็เลยตกลงซื้อในราคา แปดพัน บาท เงินฉันก็จ่ายไปแล้วมอไซค์ก็ขับออกมาแล้วด้วย แล้วจู่ก็มาขอเก็บเงินเพิ่มอีก สองพัน บาท พี่ว่ามันน่าโมโหไหมล่ะฉันก็เลยไม่เอาซะเลย
รถมอไซค์คันเก่าๆนี้เรียกเป็นหมื่นเลยเหรอ ช่างเหอะแกไม่ซื้ออะดีละ เออบ้านพี่เบนซ์มีมอไซค์เก่าๆอยู่คันนึงอะเห็นว่าจะขายอยู่พอดีด้วยไว้เราลองไปถามพี่เบนซ์ดูเนาะ
เออจริงด้วยอ่ะถ้าพี่ไม่พูดฉันก็ลืมไปเลยนะเนี่ย งั้นเราไปหาพี่เบนดูเลยดีกว่า
พัดพี่เอามอไซค์มาให้แกพี่ว่านะพี่ขายให้แกเนี่ยแหละดีแล้ว แปดพัน ก็ แปดพัน นะ อ่ะนี่กุญแจ
โทษทีนะพี่โจ๊ก พี่เอามอไซค์คันเก่าของพี่อะกลับไปเถอะฉันไม่เอาละ
เอา อยู่ๆจะมาบอกว่าไม่เอาแบบนี้ได้ไงก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่จะขายให้เธอในราคา แปดพัน บาทเหมือนเดิมอ่ะ แล้วนี่พี่ก็ขับมาให้เธอถึงบ้านแล้วรู้ไหมว่ามันเสียเวลาแค่ไหนอ่ะ
นี่พี่โจ๊กพี่จะไปโทษพัดแบบนี้มันก็ไม่ได้นะเป็นเพราะพี่เองไม่ใช่หรอที่พูดคำไหนไม่เป็นคำนั้นน่ะ พี่ผิดคำพูดเองแล้วจะมาโทษพัดแบบนี้ได้ไง อ๋อแล้วอีกอย่างฉันกับพัดก็ตกลงกันแล้วว่าจะไปซื้อมอไซค์พี่เบนซ์แทนด้วย
เออไม่ซื้อก็ไม่ซื้อสิวะคิดว่าฉันอยากจะขายพวกแกมากนักหรือไงต่อให้ฉันต้องแยกชิ้นส่วนชั่งกิโลขายนะก็ไม่ขายพวกแกหรอกเว้ย
จำไว้นะพัด การที่เราใจดีหรือใจกว้างมากเกินไปโดยไม่มีขอบเขตเนี่ยมันคือการเปิดช่องว่างให้คนอื่นเขาเอาเปรียบเราเพราะฉะนั้นอ่ะจะทำอะไรก็ต้องมีขอบเขตกันหน่อย
มันก็จริงอย่างที่พี่พูดนั่นแหละเวลาเราใจกว้างหรือใจดีจนเกินไปอ่ะ มันก็มีแต่แย่ลงไปเท่านั้นอ่ะ
ปะรีบไปหาพี่เบนกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน